ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spoil One Piece กับ Cat Spoiler Manga กองเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเป็นอีกหนึ่งกองเรือที่ทรงพลังที่สุดอีกกลุ่ม ที่แล่นอยู่ในทะเลวันพีซในปัจจุบันนะครับ กองเรือนี้ก่อตั้งขึ้นในช่วงสุดท้ายของเดรสโรซ่านะครับโจรสลัดผู้ทรงพลังจำนวนมากเหล่านี้เนี่ยได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อลูฟี่และกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง หัวใจหลักของกองเรือนี้ก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั่นเองนะครับ และถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มพันธมิตรอื่นๆอีกหลายกลุ่ม ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เคยช่วยเหลือลูฟี่ในการต่อสู้มาแล้วครั้งหนึ่ง และแน่นอนว่ากองเรือหมวกฟางเนี่ยมีผู้ใช้ผลปีศาจด้วย เรามาดู 6 คนที่ใช้ผลปีศาจในกองเรือหมวกฟางกันครับว่ามีใครบ้าง คนที่ 6 นะครับลีโอ ฉายาว่าคนแคระลีโอ คนนี้มีค่าหัวประมาณ 85 ล้านเบลีนะครับ อายุประมาณ 25 ปี และเกิดวันที่ 24 กรกฎาคม ลีโอเป็นเผ่าที่ตัวเล็กมากๆเลยนะครับ ส่วนสูงเนี่ยเพียงแค่ 14 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ลีโอมีพลังผลปีศาจก็คือผลนูอีนูอีนะครับ เป็นสายพารามิเซีย ซึ่งเป็นผลเย็บปัก สามารถใช้เข็มเนี่ยเย็บทุกสิ่งให้ติดด้วยกันได้ด้วยเส้นด้ายพิเศษ เขามีอาวุธประจำกายก็คือปืนขนาดจิ๋วนะครับ และก็มีกระเป๋าใส่เครื่องเย็บปักด้วย ลีโอเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่มีรูปลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยรวมแล้วดูคล้ายกระรอกพูดได้ ตัวของลีโอเองนั้นมีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือเท่านั้นครับ มีจมูกที่แหลมคม และมีผมยาวถึงไหล่ มีหางเป็นพวง เสื้อผ้าของเขามีธีมเป็นสีเขียวนะครับ ทั้งหมวกเสื้อและปลอกหางล้วนแต่เป็นสีเขียว นิสัยของเขาทั้งการพูดและท่าทางล้วนดูห้าวหาญนะครับสมเป็นผู้นำทางการทหารของทอนทาด้าลีโอมีหน้าที่รักษากฎนะครับที่ห้ามไม่ให้ใครพกอาวุธหรือใช้ความรุนแรงบนอาณาจักรเด็ดขาด และลีโอก็มองว่าพลังที่แท้จริงก็คือกำลังกายที่มาจากภายในเท่านั้น อาวุธล้วนเป็นเพียงแค่เศษเหล็กลีโอเชื่อว่าพลังผลปีศาจเนี่ยเป็นเพียงมายากลที่ใช้หลอกลวงคนอื่นให้ต้องเกรงกลัว พลังผลเส้นด้ายของเขาเนี่ยมีพลังโดยหลักเป็นการเชื่อมต่อวัตถุทุกชนิดนะครับที่เป็นคนหรือสัตว์หรือสิ่งของเข้ามาเป็นชิ้นเดียวกัน ด้วยการใช้เข็มและเส้นด้ายนะครับเพียงแค่ผู้ครอบครองเนี่ยสัมผัสเข็มมันก็พร้อมที่จะร้อยเรียงทุกสิ่งเข้าหากันอย่างง่ายดายและรวดเร็ว โดยรวมแล้วพลังผลปีศาจเนี่ยแต่ละชนิดจะแสดงศักยภาพออกมาจนถึงขีดสุด ก็ต่อเมื่อผู้ครอบครองตระหนักถึงจิตวิญญาณของพลังนะครับ ตระหนักว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนแต่เป็นพลังนั้นๆทั้งกายและใจ เหมือนอย่างที่เลโอเป็นนะครับ เขารู้เพียงว่าทุกสิ่งทุกอย่างหากจะติดเป็นชิ้นเดียวกันจะปลอดภัยที่สุด ไม่แตกไม่หักไม่ตกไม่ตาย ความสามารถของพลังนี้นะครับถ้าโดนเย็บแล้วเนี่ยมันจะอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ถูกปลดออกโดยลีโอแม้แต่ดึงหรือกระชากมันก็ไม่หลุดนะครับ แต่จุดอ่อนของมันก็คือห้ามโดนตัด ถ้าโดนตัดแล้วจะหลุดทั้งพวง คนที่ 5 นะครับชอปเปอร์ คนนี้นะครับมีอายุ 15 ปี เกิดวันที่ 24 ธันวาคม ส่วนสูงนี้ไม่ทราบนะครับ เขามีตำแหน่งเป็นหมอประจำกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ผลไม้ของชอปเปอร์นี้ยังเป็นความลับอยู่ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเขากินผลฮิโตฮิโตะเข้าไปนะครับ เขาก็เลยกลายร่างเป็นมนุษย์แบบลูกผสมนะครับ อนาคตอาจจะกลายร่างเป็นมนุษย์แบบเต็มตัวก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเป็นผลฮิโตฮิโตะโมเดลฮิโตะจริงๆนะชอปเปอร์เนี่ยเป็นหมอประจำเรือนะครับและเป็นนักปรุงยาประจำกลุ่มหมวกฟาง เป็นอีกหนึ่งคนที่มีลักษณะเด่น แต่พวกทหารเรือเนี่ยกลับคิดว่าเขาเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มเท่านั้น ชอปเปอร์มักสวมหมวกที่ได้มาจากหมอฮิวรุอยู่เสมอ และมีจมูกสีน้ำเงินที่รับกลิ่นได้ดี มีนิสัยอ่อนไหวง่ายนะครับ ขี้อาย และก็เชื่อในทุกคำโกหกของอุซบและชอปเปอร์เนี่ยก็บ้ายอแบบสุดๆเลยล่ะครับ ชอบอยู่กับอุซบกับลูฟี่ เพราะว่าชอบฟังเรื่องโกหกของอุซบและรับรู้ได้เลยว่าอุซบเนี่ยโดดเดี่ยวเหมือนกับตัวเอง พลังผลปีศาจของชอปเปอร์นะครับทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถหลักก็คือการทำให้เขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่เหมือนกับมนุษย์ เขามีทุกอย่างที่เหมือนมนุษย์หมดเลยนะครับ มีความฉลาดเหมือนมนุษย์ มีความจดจำได้ดีเหมือนมนุษย์ และพูดได้เหมือนมนุษย์ และที่สำคัญที่สุดของพลังปีศาจผลมนุษย์นี้ก็คือ ความโหดเหี้ยม สัญชาตญาณดิบของมนุษย์นะครับ ซึ่งชอปเปอร์เองก็รู้ตัวดีว่ามีพลังของมนุษย์สัญชาตญาณดิบนี่เนี่ยอยู่ภายในร่างกาย แต่เขาพยายามที่จะไม่แสดงมันออกมา จุดอ่อนของชอปเปอร์ก็คือเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ ก็คือเขาเนี่ยแพ้กลิ่นน้ำหอม หรือกลิ่นฉุนแทบทุกชนิด ที่ทำให้แสบจมูกอย่างรุนแรง และจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งก็คือความเป็นมนุษย์ที่เขาได้มานะครับนำมาซึ่งลักษณะนิสัยต่างๆของมนุษย์ติดตัวเขามานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการถูกหลอกได้ง่าย และมักจะหลงเชื่อคำโกหกต่างๆชอปเปอร์นั้นมีความสำคัญต่อกลุ่มมากๆเลยนะครับ เฉพาะคอยรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการต่อสู้ของสมาชิกในกลุ่มอยู่เป็นประจำ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่หมอเท่านั้นนะครับ เขายังมีความสามารถในการต่อสู้ด้วยนะครับ บางทีเขาก็ต่อสู้เคียงข้างกับสมาชิกคนอื่นๆกับศัตรูที่ร้ายกาจด้วย นอกจากนี้นะครับด้านความแข็งแกร่งในการต่อสู้เนี่ยชอปเปอร์ก็มีพลังมากมายหลายแบบเลยทีเดียว เขาสามารถแปลงร่างได้ถึง 7 แบบ โดยเขาอาศัยยาที่คิดค้นพิเศษนะครับก็คือ Rumble Ball ที่ใช้ในการแปลงร่าง และมักจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับอุซบเป็นส่วนใหญ่ ต้นกำเนิดของชอปเปอร์ก็คือกวาเลนเดียนะครับ แต่เมื่อกินผลปีศาจมนุษย์เข้าไปแล้วทำให้เขาเนี่ยสามารถเดินสองขาได้ จึงถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมนุษย์หิมะ จึงทำให้ชอปเปอร์ต้องหนีให้ห่างจากมนุษย์ที่จ้องจะทำร้ายเขา ต่อมาได้ไปพบกับดรฮิวรุนะครับ เธอจึงชวนมาอยู่ด้วย แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าชอปเปอร์ ครั้งหนึ่งดรฮิวรุป่วยหนักนะครับ ด้วยความใส่ซื่อชอปเปอร์คิดว่าตรากระโหลกควายที่ฮิวรุยึดถือเนี่ยคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ถ้ามีสิ่งนี้จะสามารถรักษาได้ทั่วโลกนะครับ จึงนำเห็ดพิษที่มีตรากระโหลกควายเนี่ยไปให้ฮิรุกิน แม้ฮิรุจะรู้แต่เขาก็กินมันครับ เพราะคิดว่ายังไงก็ต้องตายอยู่ดี ส่วนตัวชอปเปอร์เองในภายหลังที่ฮิรุสิ้นใจเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองทำผิดอย่างมหันต์ด้วยความอ่อนหัดของตัวเอง เขาจึงตั้งปณิธานว่าจะเป็นหมอให้ได้ และจะไม่มีใครตายต่อหน้าของเขาอีกเป็นคนที่สอง ซึ่งดรฮิรุในอดีตเนี่ยเคยเป็นโจรสลัดนะครับที่เป็นโรคหัวใจใกล้จะตายอยู่แล้ว แต่พอได้เห็นความสวยงามของดอกซากุระนะครับก็เลยยืดชีวิตของเขาต่อไปได้อีก เขาจึงมีความคิดที่ว่าไม่มีโรคอะไรในโลกนี้เนี่ยรักษาไม่หายขอเพียงแค่มีจิตใจที่เข้มแข็ง ก็จะทำให้โรคทุกชนิดหายได้ ซึ่งภายหลังจากที่ฮิรุได้ตายไปนะครับชอปเปอร์เองก็ยึดถือเป็นแบบอย่าง และต่อมาดรฮิรุก็มีของสองสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตของชอปเปอร์ก็คือธงกะโหลกควายภายใต้กลีบดอกซากุระและหมวกสีแดงสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพที่ได้จากฮิรุ และหลังจากนั้นนะครับชอปเปอร์เนี่ยก็ไปเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟาง และก็ไปเข้าร่วมในการต่อสู้กับองค์กร CP9 ด้วยนะครับที่ Enies Lobby สงครามในครั้งนี้นะครับทำให้เราได้รู้ว่าชอปเปอร์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่หมอที่รักษาคนเท่านั้น แต่เขาสามารถต่อสู้ได้ด้วย ซึ่งชอปเปอร์เนี่ยเป็นผู้จัดการกับคุมาโดรินะครับแต่รัฐบาลโลกไม่รู้ คิดว่าชอปเปอร์เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะครับชอปเปอร์ก็เลยมีค่าหัวเพียงแค่ 50 เบลี เอาละครับคนที่4นะครับคนที่มีพลังผลปีศาจในกองเรือหมวกฟาง คนนี้ก็คือบรูคนะครับฉายาสุภาพบุรุษบรูคเขาคนนี้มีส่วนสูงถึง 266 เซนติเมตรนะครับมีอายุ 88 ปี และเกิดวันที่ 3 เมษายน เขาคือนักดนตรีของกลุ่มหมวกฟางนะครับมีผลปีศาจเป็นผลโยมิโยมิสายพารามีเซีย ซึ่งเมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็จะกลับสู่ร่างของตนทำให้ตนเองเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นหน่วยจู่โจมพิเศษของประเทศแห่งหนึ่งในอีสต์บลูก่อนที่จะออกเดินทางกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ครับและรักในเสียงดนตรี พวกเขาออกตามหาดินแดนแห่งเสียงเพลง ในอดีตเนี่ยเขาเป็นหน่วยจู่โจมเรเคียมบันทคอนะครับซึ่งเขาใช้เพลงดาบกำราบศัตรูมามากมาย แต่สุดท้ายก็ละทิ้งการฆ่าฟันมุ่งสู่เส้นทางแห่งโจรสลัดผู้รักในเสียงดนตรีและความสงบก่อนที่จะพบจุดจบอันน่าเศร้า ผลไม้โยมิโยมิของบรูคนะครับมีความสามารถโดยหลักคือการทำให้ผู้ครอบครองเนี่ยฟื้นคืนชีพอีกครั้งหลังความตาย แต่การฟื้นคืนชีพนี้เนี่ยจะเสียอะไรบางอย่างของมนุษย์ไปนะครับอย่างเช่นความเจ็บปวด หรือเสียความทรงจำบางส่วน เมื่อตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณของเจ้าของร่างจะล่องลอยไปยังนรกและกลับคืนสู่ร่างของเจ้าของโดยอัตโนมัติ จิตวิญญาณนี้จะมีความสามารถเพียงพอที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยขยับเขยื้อนเหมือนปกติได้ ถึงแม้ว่าร่างกายจะผุพังหรือเสียหายไปยังไงก็ตาม พลังผลปีศาจของบรูคนั้นเนี่ยจัดว่าเป็นพลังผลปีศาจที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าตัวตนของบรูคนั้นคือวิญญาณ และพลังผลปีศาจก็แทรกซึมอยู่ในตัวของเขา ถ้าเขามีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ สามารถควบคุมพลังผลปีศาจได้อย่างคล่องแคล่วนั้น เขาก็สามารถละทิ้งร่างกายที่เป็นเหมือนบ้านนะครับ และล่องลอยไปที่ไหนก็ได้ และกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งช่วงเวลาในการถอดวิญญาณของเขาเนี่ยมันน่าเสียดายที่ไม่มีพลังในการโจมตีนะครับ ใช้ได้ในการสำรวจและหลบหลีกเท่านั้น ส่วนด้านเพลงดาบของเขานั้นผสมผสาน 3 ส่วนเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือเพลงดาบที่มีความเฉียบคม และเรียวดั่งธนู และงดงามดั่งบทกวี บรูคปรากฏตัวครั้งแรกในแกรนด์ไลน์นะครับที่ฟลอเรียนไทเกิลและเขาเนี่ยเป็นพวกพ้องของกลุ่มโจรสลัดลัมบะ มีกัปตันเป็นโจรสลัดหมวกแก๊ปนะครับซึ่งเป็นกลุ่มของนักดนตรีเนี่ยมารวมกัน พวกเขาล่องเรือไปตามแกรนด์ไลน์จากทะเลเวสต์บลูนะครับเมื่อ 50 ปีที่แล้ว หลังจากที่บรูคเนี่ยได้ไปที่ฟลอเรียลไทแองเกิลนะครับกลุ่มโจรสลัดลัมบาก็ถูกโจมตี และทุกคนก็ต้องจบชีวิตลงที่นั่น แต่บรูคเมื่อกินผลปีศาจโยมิโยมิไปนะครับทำให้เขาเนี่ยฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง วิญญาณของเขาเนี่ยได้ย้อนกลับมาหาร่างกายของตัวเองนะครับแต่ว่าหมอกหนาเหลือเกินทำให้วิญญาณเนี่ยไม่สามารถมองเห็นร่างได้ จนร่างได้เน่าเปื่อยเหลือแต่โครงกระดูก เขาจึงกลับเข้าไปที่ร่างของตัวเองที่เป็นโครงกระดูก และก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างเงียบเหงา ร่องเรือไปอย่างเดียวดาย ก่อนที่จะถูกแกโคโมเรียเจ็ดเทพโจรสลัดช่วงชิงเงาไป จึงทำให้บรูคเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ที่ปราศจากแสงอาทิตย์นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยร่างกายจะสลายไป เขาล่องเรือเรื่อยมานะครับจนมาพบกับลูฟี่ จิตใจและร่างกายที่เหมือนกับตายไปแล้วเนี่ยได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากที่พบกับกลุ่มหมวกฟาง และเขาก็ร่วมกับกลุ่มหมวกฟางนับตั้งแต่นั้นมา กองเรือโจรสลัดหมวกฟางคนที่มีพลังผลปีศาจคนที่3นะครับบาโทโลมิโอคนนี้มีอายุ 24 ปีนะครับเกิดวันที่ 6 ตุลาคม มีส่วนสูง 220 เซนติเมตรเขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปลักษณ์แปลกตานะครับดูเหมือนสัตว์ป่าโดดเด่นที่เขี้ยวสองข้างและฟันที่แหลมคมแต่งกายด้วยชุดพังเปิดอกนะครับแสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของกลุ่มโจรสลัดของเขาอย่างเด่นชัดสวมกางเกงเป็นลายหมาคอตนะครับมีนิสัยส่วนตัวที่น่ารังเกียจไปทั่วคือการดูถูกผู้อื่นเป็นกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือคนแก่ก็ไม่เว้นนะครับทำให้ชื่อของเขาเนี่ยโด่งดังไปอย่างรวดเร็วผลปีศาจของบาโทโลมิโอเนี่ยสามารถสร้างสนามที่มองไม่เห็นนะครับคล้ายกับกระจกแก้วที่ช่วยสะท้อนและป้องกันทุกการโจมตีหรือเรียกง่ายๆว่า barrier นั่นเองมันเป็นโล่ barrier ที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับใช้ป้องกันการโจมตีของศัตรูนอกจากนี้นะครับประโยชน์ของโล่นี้เนี่ยสามารถสะท้อนการโจมตีกลับไปยังที่เก่าได้ด้วยนะครับบาโทโลมิโอผู้น่ารังเกียจไม่ว่าชื่อและตัวตนของเขาจะดูไม่น่าคบหาสักเท่าไหร่แต่ตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นเขาเป็นคนที่หนักแน่นนะครับจริงใจมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในตัวฮีโร่ของเขาก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง จากสาเหตุเมื่อครั้งหนึ่งตอนที่เขาอายุ 20 ปีนะครับตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นโจรสลัดเขาเป็นเพียงแค่มาเฟียเจ้าถิ่นที่ทำเรื่องเลวๆไปวันๆและมีชีวิตอยู่แต่ในล็อกทาวน์อยู่มาวันหนึ่งเกิดเหตุปั่นป่วนไปทั่วเมืองนะครับมีโจรสลัดกลุ่มหนึ่งขึ้นไปบนแท่นประหารซึ่งแท่นประหารนั้นเนี่ยเป็นแท่นประหารของราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์นะครับเด็กหนุ่มคนนั้นที่ขึ้นไปก็ประกาศกร้าวว่าข้านี่แหละจะเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไป ทุกคนที่อยู่บริเวณแถวนั้นรวมทั้งบาโทโลมิโอด้วยนะครับต่างก็พากันหัวเราะกับคำพูดที่ได้ยินแต่ทันใดในตอนนั้นเองฟ้าดินกลับตอบรับคำพูดนี้นะครับทั้งฟ้าและฝนกระหน่ำตกลงมาไม่หยุดกลบเสียงหัวเราะนั้นจนหมดสิ้น จนกระทั่งโจรสลัดพวกนั้นจากไปนะครับฝนจึงสงบลงทำให้บาโทโลมิโอเนี่ยในตอนนั้นทึ่งมากๆภายในจิตใจของเขารู้สึกว่ามันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินจะมามัวเสียเวลาอยู่ในเมืองเล็กๆนี้ทำไมจึงได้รวบรวมข่าวสารและพรรคพวกออกเดินเรือเป็นโจรสลัดโดยหวังว่าสักวันเนี่ยจะได้พบกับฮีโร่ในดวงใจของเขาสักวันหนึ่งนะครับก็คือลูฟี่นั่นเองบาโทโลมิโอเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในศึกคอริด้าคอลเซียมสาย B นะครับโดยเขาร่วมชิงผลปีศาจเมราเมราที่เคยเป็นของเอสมาก่อน โดยความหวังของเขาเพียงอย่างเดียวก็คือจะสามารถเข้าใกล้ฮีโร่ของเขาให้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับเมื่อเริ่มการแข่งขันเนี่ยบาโทโลมิโอดูเหมือนจะไม่ใส่ใจมากนักสักเท่าไหร่เขาดูว่าคู่แข่งทุกคนเนี่ยล้วนแต่กระจอกสิ้นดี จนแทบไม่อยากเสียแรงสู้เลยด้วยซ้ำนะครับเขาจึงรออย่างเงียบๆเพื่อให้คู่แข่งเนี่ยฆ่ากันเองจนหมดเสียก่อนเขาจึงไปจัดการคนที่เหลือทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนนะครับแต่คู่แข่งคนสุดท้ายเหลือเพียงกษัตริย์เอลิซาเบโลที่ยืนอ่อนแรงอยู่เพียงคนเดียวบาโทโลมิโอจึงเข้าไปจัดการอย่างง่ายดายและเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายของสาย B และหลังจากนั้นเขาก็ได้พบกับกลุ่มลูฟี่ ต่อมาทุกคนจึงร่วมทำสงครามกับกลุ่มหมวกฟางนะครับ และหลังจากที่พวกเขาชนะในศึกเดรสโรซาพวกเขาก็ร่วมมาเป็นกองเรือที่ภักดีของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ต่อมานะครับผู้ที่มีพลังผลปีศาจในกองเรือหมวกฟางคนที่2นิโคโรบินโรบินอายุ 28 ปีนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ส่วนสูง 188 เซนติเมตร ผลปีศาจของโรบินก็คือผลฮานะฮานะนะครับ แปลตรงตัวเลยก็คือผลดอกไม้นั่นเอง ผลดอกไม้นี้สามารถงอกและแตกชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายออกไปที่ไหนก็ได้นะครับ เหมือนกับดอกไม้บานนั่นเอง นิโคลโรบินมีตำแหน่งเป็นนักโบราณคดีของกลุ่มหมวกฟางนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่กลุ่มโจรสลัดกลุ่มไหนๆก็แสวงหา เพราะว่าจะนำไปสู่ความลับของโลกนะครับหรืออาวุธโบราณ นิโคลโรบินเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงเรียว และชอบสวมเสื้อผ้าที่ดูทึบสีดำ เธอมีความเจ็บปวดอย่างมากในอดีตนะครับ ถึงแม้จะพยายามยิ้มแล้วก็ตาม คำสอนของซาโลนะครับที่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้เธอเนี่ยยิ้มเข้าไว้ และเธอก็มักจะพยายามทุกครั้ง ผลปีศาจดอกไม้บานเป็นมนุษย์ของโรบินนะครับมีพลังในรูปแบบคล้ายต้นไม้ นั่นก็คือสามารถเจริญเติบโตของกิ่งก้านที่แตกขยายออกไปได้ ก็หมายความว่าเธอสามารถขยายแขนหรือขาให้มีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติ การสร้างแตกดอกหรือแตกหน่อของพืช คือการสร้างส่วนของแขนซ้ำๆต่อไปได้เรื่อยๆ พลังของเธอค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่โดยหลักแล้วใช้เพื่อยึดจับทำร้ายศัตรูด้วยการจับทุ่ม และสามารถหักคอหักแขนหักขาของศัตรูได้ในระยะที่ตามองเห็น นิโคลโรบินเคยเป็นสมาชิกเก่าขององค์กรบาโลเวิร์กนะครับ ผู้เป็นถึงรองประธานได้โค้ชมิสออซันเดย์ เธอมีความฝันในการตามหาประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะครับที่ถูกบันทึกไว้ผ่านโพลีกริฟตัวอักษรโบราณที่ไม่มีใครอ่านได้นอกจากเธอ นิโคลโรบินถูกรัฐบาลตามล่าถึง 20 ปีเลยนะครับ และเธอก็มีค่าหัวตั้งแต่อายุ 8 ขวบ สูงถึง 79 ล้านเบลี โรบินแอบขึ้นเรือหลังจากที่ลูฟี่ช่วยเธอไว้จากการต่อสู้ในอาราบัสตานะครับ และได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกโดยการยินยอมของลูฟี่นะครับที่กล่าวว่าแม่นี่ไม่ใช่คนเลว แม้ว่าสมาชิกคนอื่นเนี่ยจะยังไม่ไว้ใจเธอก็ตามนะครับ จนกระทั่งการต่อสู้บนเกาะแห่งท้องฟ้าสกายเปียเนี่ยจึงทำให้ทุกคนเชื่อใจเธอ แต่อดีตอันลึกลับของโรบินก็ตามมาหลอกหลอนอีกครั้งนะครับ เมื่อกลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้ไปพบกับอาโอคิจิพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือ แต่พวกเขาก็หนีรอดจากคุซันมาได้นะครับ และต่อมาพวกเขาก็มาที่วอเตอร์เซเว่นนิโคลโรบินก็หายตัวไปจากที่นี่ พร้อมปรากฏตัวอีกทีด้วยคำลา และทำตัวเป็นศัตรูกับกลุ่มหมวกฟางอีกครั้ง โดยการร่วมมือกับCP9ของรัฐบาลโลก ในการลอบสังหารไอซ์เบิร์กนายกเทศมนตรีของเมือง เพื่อชิงแบบแปลนพลูตันนะครับอาวุธร้ายในตำนานที่สามารถทำลายล้างโลกได้ และก็ป้ายความผิดให้กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ แต่ความจริงก็ปรากฏขึ้นเมื่อไอซ์เบิร์กรอดชีวิตจากการถูกลอบสังหาร เขาก็บอกความจริงกับนามิว่าที่แท้จริงแล้วโรบินทำไปเพราะต้องการให้เพื่อนของเธอเนี่ยปลอดภัย เนื่องจากCP9เนี่ยมีแมลงสื่อสารทองคำนะครับที่สามารถใช้ในการออกคำสั่งใช้ยุทธปกรณ์บัสเตอร์คอลได้ และเมื่อกลุ่มหมวกฟางรู้แบบนี้นะครับ การผจญภัยครั้งต่อไปก็คือการติดตามCP9เพื่อไปช่วยเหลือโรบินให้กลับมาเป็นหนึ่งในกลุ่มของหมวกฟางอีกครั้ง และหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปช่วยโรบินได้นะครับ แล้วโรบินก็กลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกอันเป็นที่รักของทุกคนมาจนถึงทุกวันนี้ และคนสุดท้ายนะครับ คนที่มีพลังผลปีศาจในกองเรือกลุ่มหมวกฟางก็คือลูฟี่นั่นเอง ลูฟี่เป็นชายหนุ่มที่มีความฝันอยากจะเป็นราชาโจรสลัด เขาเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางด้วยนะครับ และการออกเดินทางไปหาวันพีซของเขานั้น เขาก็เลยพบเพื่อนและพันธมิตรมากมายระหว่างทาง สานความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นซึ่งกันและกัน ลูฟี่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ และเลือกเดินเส้นทางที่หัวใจของตัวเองเรียกร้องนะครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยปู่ของเขาจะฝึกให้เขากลายเป็นทหารเรือก็ตาม เขาเป็นคนที่เข้าถึงหัวใจของคนอื่นและแยกแยะลักษณะนิสัยของคนได้ชัดเลยนะครับ อย่างเช่นตอนที่เห็นโคบี้เขารู้เลยว่าโคบี้เนี่ยเป็นคนที่ขี้ขลาด รวมถึงกลุ่มเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะครับที่เขาสามารถมองขาดว่าซันจินั้นเป็นคนดี โรบินไม่ใช่คนเลวร้าย และความเจ็บปวดของนามิที่เก็บซ่อนไว้ในใจ ลูฟี่นั้นถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่ดุร้ายและน่าเกรงขามมากๆเลยนะครับ เขาสามารถคิดค้นเทคนิคการต่อสู้ที่สร้างสรรค์อย่างมากมายในช่วงระหว่างที่กำลังต่อสู้อยู่ เขาได้ผ่านการฝึกฝนอันหนักหน่วงและเข้มงวดตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็กนะครับ เขาได้รับการสั่งสอนมาจากบุคคลในตำนาน2คน คนแรกก็คือปู่ของเขานะครับที่เป็นวีรบุรุษแห่งกองทัพทหารเรือ โดยเขานั้นมีวิธีการฝึกฝนอย่างรุนแรง โดยที่ทิ้งเอาไว้ตามลำพังในถิ่นทุรกันดารตั้งแต่ยังเป็นเด็ก หรือถูกมัดเอาไว้ลอยไปกับลูกโป่งที่ไม่มีจุดหมาย หรือถูกโยนเข้าไปในหลุมลึกที่ไม่รู้ว่ามีก้นบึงหรือเปล่า และคนที่2ที่ลูฟี่ฝึกด้วยก็คือซิลเวอร์ลิลี่นะครับ ปู่คนนี้คือคนแรกที่เข้าร่วมกับราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์ จากการฝึกฝนกับปู่เลลี่นะครับทำให้ลูฟี่เนี่ยมีความว่องไวและมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ยอดเยี่ยม หรือพูดง่ายๆเลยก็คือทำให้ลูฟี่เนี่ยสามารถใช้ฮาคิสังเกตได้อย่างชำนาญขึ้นนะครับ รวมถึงฮาคิเกราะด้วย ผลปีศาจของลูฟี่นะครับเป็นผลฮิโตฮิโตสายโซออนพันสัตว์มายานะครับโมเดลนิกะ หรือที่เรียกกันว่าเป็นเทพพระอาทิตย์นั่นเองทำให้ร่างกายของเขานั้นมีคุณสมบัติเป็นยาง เขาสามารถยืดเด้งงอบิดและพองส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายได้ตามอิสระ และเมื่ออยู่ในร่างเกียร์5นะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถต่อสู้ตามจินตนาการของตัวเองได้ ตลอดการเดินทางในแกรนด์ไลน์นะครับเขาได้พัฒนาเทคนิคที่เรียกว่าเกียร์เพื่อให้ผลปีศาจของเขาเนี่ยมีความสามารถในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า อย่างเช่นเร่งการไหลเวียนของเลือด เพื่อตัวเองเนี่ยเพิ่มความเร็ว หรือขยายกระดูกและกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มการโจมตีที่มากขึ้น แถมลูฟี่ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่คนบนโลกนะครับที่สามารถใช้ฮาคิทั้ง 3 รูปแบบได้ ก็คือฮาคิเกราะฮาคิสังเกต และฮาคิราชัน และสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ก็ขอความกรุณาคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ด้วยนะครับ